หนาวแรกของปีนี้มาแล้วเหรอเจ้าเมือง เออลมหนาวมาแล้ว พัดแรงเลยดูสิเจ้าเมืองหนาวไหม เอาไงสิหนาวไหมลูกหนาวโอ้ ลมหนาวมาแล้ว อ่า เนี่ยเจ้าเมืองก็หนาวเห็นไหมนี่ มาเลย หนาวด้วยกัน ฮะ ยังหนาวอีกเราตามมาอีก ตามมา ดื้อแล้วดื้อแล้วซนแล้วนี่ อืม ไหนล่ะ ไหนมาจะเอ ไปไหน